สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการเอ่อสอนหาเศษแดงกับ หาหยกนิดหน่อยแล้วกันนะสำหรับสายที่อาจจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยหรือสายที่ไม่ได้เติมแล้วเหมือนผมเพราะตอนนี้ผมก็ไม่ได้เติมแล้วอย่างที่บอกไปก็เดี๋ยวจะมาสอนหาแล้วกันนะก็อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะบางอันเนี่ยมันอาจจะนิดๆน้อยๆเล็กๆหน่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพยายามเอาเนื้อหาเนี่ยให้มันกระชับที่สุดแล้วกันนะจะพยายามเอาให้มันกระชับที่สุดโอเคมาเริ่มเลย อ่าเดี๋ยวจะหาแบบ รายวันรายสัปดาห์แล้วกันนะหนึ่งเลยสำหรับรายวัน arena arena ตีครบวันละสิบครั้งนี่ตีครบวันละสิบครั้งเราจะได้เศษแดง อ่าหนึ่งเศษอ่าเราจะได้เศษแดงหนึ่งเศษอันนี้คือหนึ่งแล้วนะแล้วก็เอ่อจากกิจกรรมเอ้ยจากอันนี้นี่อันนี้จะเป็นนับเป็นรายสัปดาห์แล้วกันนะของเนี่ยอัญเชิญหนึ่งกับอัญเชิญสองหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะนับตั้งแต่วันมันจะเริ่มนับวันอังคารวันอังคารแล้วก็ไปจบที่วันจันทร์อ่ะอังคารถึงจันทร์เนี่ยอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มันจะเจ็ดวันใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเปิดให้ได้สิบครั้งอันนี้คือเทคนิคของผมนะผมเปิดอังคารพุธพฤหัสเดี๋ยวอังคารพุธพฤหัสเนี่ยอังคารพุธพฤหัสผมจะเปิดฟรีกับเปิดลดครึ่งราคาอ่ะเราจะได้อ่าอันนี้เราจะได้หกแล้วนะสามวันเปิดวันละสองครั้งหกแล้วแล้วก็จะไปเปิดแค่เปิดฟรีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกสี่วันเท่ากับว่าหนึ่งสัปดาห์เราจะเปิดสิบครั้งสิบครั้งเสร็จปุ๊บเราจะได้เศษแดงสองอัน อันล่างก็เหมือนกันอัน สองจุดศูนย์ ก็เหมือนกันเศษแดงสิบอันแล้วก็มันจะมีกิจกรรมเอ่อมันจะมีแต่ตอนนี้ตอนนี้มันไม่มีนะตอนนี้มันไม่มีมันหมดมันหมดไปแล้วหมดน่าจะหมดไปไม่นานเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่ให้เปิดอันเนี้ยเอ่อยี่สิบครั้งเปิดยี่สิบครั้งอ่ะมันจะได้ที่สุ่มสี่อันเท่ากับว่าเราเปิดไปสิบหกครั้งเท่ากับว่าเราจะเสีย อ่าที่สุ่มเนี่ยไปประมาณ หกอันอ่ะจะตีเป็นว่าเสียที่สุ่มไปประมาณหกอันเสียหกอันในสัปดาห์นั้นเราจะเปิดให้ได้ยี่สิบครั้งนี่ ไม่แน่ใจนะว่าเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวตอนกิจกรรมมันวนมาทีนึงเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปรวบกับต้นต้นคลิปให้แล้วกันนะอ่ะสัปดาห์นั้นเราจะเปิดให้ได้ยี่สิบครั้งนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ลองไปคำนวณกันเองแล้วกันนะ อ่าแล้วก็เวลาเปิดอันเนี้ยมันก็จะมีโอกาสได้มันจะมีโอกาสได้อ่าเศษแดงอยู่แล้วนี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะแล้วก็ อ่าอันอันอันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้นะตู้ตู้พิเศษ อ่าอันนี้ก็มีโอกาสได้แต่อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะไม่นับแล้วกันนะโอเคแล้วก็เอ่อจากกิจกรรมถ้าสมมติใครที่เป็น อ่ามีงบอยากจะเติมนะก็เนี่ยเวลากิจกรรมเนี่ยกิจกรรมอันนี้เลยนะอันนี้เลยมันจะเป็นกิจกรรมที่เติมครบห้าวันนี่เติมต่อเนื่องห้าวันในระยะเวลากิจกรรมมันจะได้เศษแดงสิบ ซึ่งสามร้อยหกสิบแต้ม วี ไอ พี ที่ต้องเติมเนี่ย แนะนำให้เติมเป็นนี่แพ็คนี้สองแพ็คนี่แพ็ครายวันเนี่ยเศษแดงหนึ่งอันเนี่ยสองแพ็ค แล้วก็อีกอันนึงอันนี้นี่จะเป็นอันนี้เติมแค่นี้พออันนี้สองแพ็คกับอันนี้กับอันนี้แพ็คหนึ่งถ้าเติมกับเพจถ้าหาเติมกับเพจที่เขารับเติมมันจะอยู่ที่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ดบาทอ่ะก็ตีไปร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าวันก็คำนวณกันเองร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าวันเราจะได้เศษแดงจากกิจกรรมอันนี้สิบเศษแล้วก็จากอันนี้อีกเอ่อสอง ห้าเป็นสิบอ่ะ จะได้เศษแดงจากอันเนี้ยตรงเนี้ยประมาณยี่สิบเศษถ้าเราเติมห้าวันนะอันเนี้ยวันละสอง ห้าวันก็สิบเศษแล้วก็กิจกรรมอีกสิบก็เป็นยี่สิบเศษอ่ะแต่ว่าราคาก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคูณห้าประมาณนั้น โอเคแล้วต่อไปก็จากพวกเอ่อหอคอยต่างๆอันเนี้ยมันจะมีอยู่แล้วแต่ผม แต่ว่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าชั้นไหนบ้างนะที่มันที่มันจะได้เอ่อชั้นไหนบ้างที่มันจะได้เศษแดง เพราะว่าเพราะว่าผมไต่หอมาเนี่ยผมก็ลืมเหมือนกันว่าชั้นไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นนี่เป็นจากกิจกรรมโอเคแล้วก็ จากกิล จากกิล จากกิลเนี่ยเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมีรางวัลหน่วยอันเนี้ยให้เรากดแล้วก็ให้ได้ขั้นที่สามเนี่ยพอขั้นที่สามขึ้นไปเนี่ยมันจะได้กล่องอันนี้กล่องสารพัดมันจะมีมันจะเปิดแล้วมีโอกาสได้เศษแดงอ่ะอย่างของผมเนี่ยผมจะพยายามเปิดให้ได้สาม เอ่อ ขั้นที่สามทุกกล่องทุกวันพยายามให้มันได้ทุกวันแล้วกันนะก็จะมีโอกาสได้เศษแดงเพิ่มขึ้นอีกแต่เนี่ยมันไม่ได้ฟิกนะว่ามันจะได้เศษแดงแค่มันมีโอกาสได้แต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างสูงอยู่วันนี้ผมเปิดไอ้กล่องนั้นไปสี่กล่องผมได้เศษแดงมาสี่เศษเออถือว่าค่อนข้างโอเคมากแล้วก็อีกอันนึงอ่าจากกิจกรรมต่างๆอันนี้อ่ะเอาเป็นของรอบนี้เลยชี้ทองนี่ชี้ทองมาดูเนี่ยชี้สิบครั้งมันจะได้หนึ่งเศษแต่ผมจำไม่ได้นะว่าชี้สิบครั้งมันกี่บาทมันมันมันกี่หยกนะอ่ะเอาเป็นว่าเนี่ยจะได้สิบเศษกิจกรรมมันมารอบละสามวันเพราะฉะนั้นแล้วสามวันก็ได้สามเศษอ่ะประมาณนั้นแล้วก็อันพวกนี้ไม่มีอ่าอันนี้ใช้หยกอันนี้ใช้หยกนี่แล้วแต่คนแล้วกันนะผมว่า มันไม่ค่อยคุ้มเราเก็บหยกไป เราเก็บหยกไปเปิดตอนอีเวนต์อ่าไปเปิดตอนพวกตามอีเวนต์น่าจะคุ้มกว่า ถึงต่อให้เนี่ยมันได้หยกไอ้มันได้สีแดงก็จริงแต่ว่ากับราคาที่เราเสียแล้วมันไม่คุ้ม แล้วก็อีกอันนึงไอ้พวกกิจรายเดือนเนี่ยไอ้พวกกิจรายเดือนนี้ก็น่าจะมีอยู่นะแต่ว่าราคาเติมก็ค่อนข้างเยอะอันนี้เราไม่ได้นับถึงการเติมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่นับแล้วก็อีกอันนึงกิจกรรมสุดมันเนี่ยอ่าพยายามมากดดูเวลากิจกรรมสุดมันมันจะมีอยู่ อ่านี่อันนี้ท้าทาย arena ยี่สิบครั้งอันเนี้ย ตีสองวันก็ครบละวันละสิบครั้งสองวันก็ได้ละหนึ่งเศษอ่ะแล้วก็อ่าอันอื่นๆอย่างเงี้ยก็พยายามมาดูเอาแล้วก็พยายามทำตามเงื่อนไขของมันให้มันครบมันก็สามารถได้แล้วเช่นเดียวกันแล้วก็อีกอันนึงนะก็คือจะเป็นอันนี้นี่ เซเทฝึกฝน อ่ะกดให้ดูเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันได้ยังไง แต่นี่ต้องใช้หยกซื้อนะ มันจะผ่านกล่อง มันจะผ่านอันที่มันเป็นร้านค้า มันจะผ่านอันที่มันเป็นร้านค้า อ่า เดี๋ยวนี้ขอเลือกก่อน อ่า โอเค มา เนี่ย เวลาที่มันผ่านอันที่เป็นร้านค้าเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เศษแดงจะมีมาให้ซื้อ อ่ะ อันเนี้ย เอาจริงๆ อันเนี้ย มันก็ถามว่าควรซื้อไหม ถ้าในวัน เอ่อ ถ้าในตอนที่ไม่มีกิจกรรมใช้หยกอ่ะ ผมว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อ ถ้าไม่มีกิจกรรมใช้หยก ผมไม่แนะนำให้ซื้อ แต่ถ้ามีกิจกรรมใช้หยกอย่างเนี้ย ถ้าใครรีบใช้เศษก็สามารถซื้อไปได้ อ่ะ แต่ว่าราคามันจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ ประมาณนี้ แต่ส่วนตัวผม ตอนนี้ผม ผมไม่ได้ใช้ ผม ตอนนี้เศษแดงที่ผมจะใช้คือจะเอาไว้ทำ ทำโซ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ไม่รีบ ตอนนี้มีเศษแดงอยู่ สองร้อย กว่าไม่รีบ เราจะเก็บหยกไว้ตอนสุ่มกิจกรรม เอ่อ อีเวนต์ถัดไป ซึ่งจะมาตอนไหน น่าจะเป็นกิจกรรมหน้าร้อน เอ้ย หรือหน้าร้อนมันไปแล้ว เออ นั่นแหละ ช่าง เออ น่าจะเป็นหน้าร้อนแหละนะ น่าจะเป็นหน้าร้อน ต่อจากครบรอบน่าจะเป็นหน้าร้อน อ่ะ ประมาณนี้ก็มาซื้อกันเอาได้ อันนี้ อ่ะ อันนี้กดข้ามไปเราไม่เอา และส่วนเนี่ย ไอ้ที่เป็นกล่องรางวัลอ่ะ ผมจะกดแค่เนี่ย ให้มันเป็น สองทับสิบ พอมันขึ้นเป็น ยี่สิบ หยก ผมไม่กดแล้ว ผมกดออกเลย นี่ เราจะเปิดฟรีครั้งหนึ่ง กดใช้หยกครั้งหนึ่ง อ่ะ แล้วกดออก แล้วก็ไปด่านใหม่ เนี่ย แล้วเวลามาตีเนี่ย ถ้าใคร ถ้าใครอยาก เอ่อ รีบหาเศษแดง อ่ะ แล้วก็มาพยายามกดหาที่มันเป็นช็อป นี่ พยายามเดินไปให้มัน พยายามเดินให้มันอยู่ตรงกลาง เข้าใจไหม พยายาม พยายามเดินให้มันอยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันจะได้มีโอกาสแบบไปเจออันอื่นด้วย เอาจริงมัน มันน่าจะมีโอกาสไปเจออันอื่นเนี่ย มันน่าจะมีโอกาสไปเจอพวกช็อปเนี่ยเยอะอยู่แล้ว ก็ไปตามเอาเองแล้วกันนะอันนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะ จำไม่ได้ว่ากล่องนี้มันมีโอกาสได้สีแดงหรือเปล่านะ เพราะไม่ค่อยได้เปิดนานแล้วเหมือนกัน โอเค แล้วก็ เอ่อ จากกิจกรรม เคมบาจิ อันนี้กิจเคมบาจิ อันเนี้ยผมแพ้ผมไม่ได้สลับตัวละครนะ ลืมนะ เพราะว่าตั้งแต่รอบไหนเนี่ยดู ทีมคนหนึ่งเขาเนี่ยเป็นทีมแบบทีมฟูลสามทีม แล้วดูทีมผม <laughs> ทีมกูที่แบบตั้งแต่อาจิโซตั้งแต่อะไรนี่ไม่ได้เอาเข้าเลยสักตัวนะ <laughs> ก็คือแบบ สามสี่ ตัวที่ปั้นมาล่าล่าสุดเนี่ยคือไม่ได้เอาลงนะ เออก็แพ้ไปนี่ช่างหัวมันค่อยไปใหม่ โอเค อีกอันนึงก็คือจะเป็นกิจเนี่ยเคมบาจิเนี่ยตอนรอบคัดเลือก ตอนตอนรอบคัดเลือกอ่ะที่ผมให้ดูว่ามันจะมีที่มันจะได้เศษอ่ะ อ่ะถ้าแบบน่าจะมีโอกาสได้เศษตั้งแต่สามถึงสิบเศษอะไรประมาณนี้นะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นก็สามารถไปเอ่อพยายามเล่นให้มันให้มัน ให้มันติดอ่ะให้มันติดให้มันติด อันดับประมาณนั้นส่วนกิจกรรมเคมปจิเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ยอันนี้ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเราต้องติดไอเนี้ยเนี่ย เราน่าจะต้องสู้ตั้งแต่อันเนี้ยให้ติดอันดับหรือว่าแต้มถึงอะไรสักอย่างประมาณนี้นะผมผมลืมไปแล้วเหมือนกันนะนี้ขออภัยด้วยโอเค หลักๆในการหาเศษแดงเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ส่วนเอ่อไอการหาหยกเนี่ยส่วนการหาหยกก็จะอยู่ในประจำวันเหมือนกันอ่าเอาจริงมีอีกอันนึงสำหรับการหาเศษแดงก็คือจะต้องเป็น วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี สิบสอง จะได้หนึ่งเศษแดงอ่ะสำหรับอันนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะผมขอดูพวกนี้ก่อน อันนี้ไม่มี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 โอเคเออแล้วก็พวกตาม quest เนี่ยเนี่ยก็มาหาดูเองว่าอันไหนอันไหนจะได้อะไรนะ อันนี้มาหาดูเองแต่ว่าอันนี้น่าจะหมดแล้วนะอาชญา dungeon เหนือใครผ่าน dungeon เอ่อบทยี่สิบแปด ซึ่งยี่สิบ อะ อ๋ออันนี้มีแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไม่เข้าก็คือมึงทำ quest มาแต่ว่ามึงไม่ได้เอานี้เข้ามาตัวละครเจ็ดดาวห้าสิบตัวเนี่ยเวลร้อยได้ได้แต้ม วี พี พันเก้าเนี่ยเออไม่เอามาสักอย่างนะ เออดีดีดี <laughs> ดีดีดีจริงๆโอเคเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมาตามเก็บเก็บเอาตามเนื้อเรื่องตาม quest เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้อีกเช่นเคยนะแต่ว่าหลักๆเนี่ย ก็คือ arena ให้ตีวันละสิบครั้งเราได้แน่นอนนะวันละหนึ่งเศษหนึ่งเศษเรื่อยๆรวมกับเอ่อ อาจจะได้ผมอันนี้มันได้อีกอันนึงเปล่าวะเดี๋ยวนะ คะแนนไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันดับไม่ได้โอเคประมาณนี้หาสีแดงน่าจะประมาณนี้แล้วกันส่วนการหาหยกนะก็ทำอ่าเอาหลักๆนะหนึ่งเลยก็ quest รายวัน quest รายวันเนี่ยทำเนี่ยจะได้ อ่ามาหาดูเอาเนี่ยอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ไม่มีอันนี้สามสิบ มันจะอยู่ตามอันเล็กๆน้อยๆอ่ะถ้าแบบจะให้นับจริงๆอ่ะมันมันนับไม่หมดนะแต่ถ้าคุณทำเอ่อทำทุกอย่างเนี่ยตามการหาเศษแดงแล้วเนี่ยอ่ายังไงคุณอ่ะได้ได้หยกเพิ่มเรื่อยๆแน่นอนนะซึ่งอย่างอันเนี้ยถ้าตอนที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้เติมแล้วเนี่ยหยกผมน่าจะมีประมาณ สามหมื่นแปดพัน ป่ะน่าจะมีประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถ้าผมจำไม่ผิด สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ประมาณเนี้ยแหละและซึ่งปัจจุบันอ่ะผมก็ใช้หยก แปดร้อยแปดสิบ ต่อวันเนี่ยครบๆนะนี่ แปดร้อยแปดสิบเนี่ยครบบ้างไม่ครบบ้างแล้วแต่นะแล้วแต่ความแล้วแต่การใช้งานแล้วกันนะซึ่งหยกผมก็ยังพอเยอะขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราไม่ไปสุ่ม สุ่มนอกลู่นอกทางประมาณนั้นหยกเราจะพอ เอ่อพอมีเก็บอ่าต้องบอกว่าพอมีเก็บไปเรื่อยๆไว้สุ่มกิจกรรมอีเวนต์ต่อๆไปเรื่อยๆนะก็พยายามอย่าใช้เยอะนอกจากว่าใครที่แบบว่าอยากทำตัวละคร เอ แบบตัวละครก่อนหน้านี้ทำไม่ทันอยากจะสุ่มตู้อาวุธอ่ะอันนั้นน่ะอ่ะเออกรณีนั้นน่ะก็ให้เลือกตัวละครที่อยากสุ่มหรือตัวละครที่เราอยากได้จริงๆอย่าไปแบบสุ่มเยอะมันเปลืองเอาจริงมันเปลืองแล้วก็เอ่อผมจำชัวร์ๆไม่ได้ว่าการันตีสุ่มตู้อาวุธมันเท่าไหร่แต่ว่าต่ำๆเนี่ยน่าจะเตรียมไว้เลย สองหมื่น หยกอ่ะ สองหมื่น หยกเนี่ยน่าน่าน่าจะพอน่าจะได้การันตีแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นั่นแหละเตรียมไว้ประมาณ สองหมื่น หยกเพราะต่อจากเนี้ยก็จะเป็นตู้อาวุธ วนไปเรื่อยๆวนมาเรื่อยๆแล้วสำหรับสำหรับตู้กิจกรรมทุกๆสองสัปดาห์นั่นเองนะก็เอาจริงผมจำไม่ได้นะว่า ทุกสองสัปดาห์เนี่ยมัน เอ่อทุกสองสัปดาห์ต่อจากนี้ไปมันจะเป็นตู้อาวุธตัวไหนนะอันนี้ขออภัยด้วยถ้าใครขอมาหลังจากโคกะเนี่ยก็คือไม่ได้แล้วนะผมไม่มีผมไม่มี รูป ตู้ตัวละครให้แล้วตอนนี้ก็คือนั่นแหละประมาณนั้นไอ้จริงตู้โคกะผมก็ไม่ได้มีให้แล้วผมมีผมหมดไปผมหมดรูป อ่ารูปที่ผมมีอยู่เนี่ยมันหมดไปตั้งแต่ตอนตู้อาวุธ ที่เข้ามาสองตู้ติดก่อนโคกะตั้งแต่ตู้อาวุธที่แล้วที่ผ่านมาที่เพิ่งผ่านมาประมาณนั้นก็คลิปวันนี้เอาเป็นเนื้อหาประมาณนี้แล้วกันนะก็สิบกว่านาทีถือว่าค่อนข้างกระชับแล้วกันนะเอาจริงเนื้อหามันประมาณแค่สิบนาทีอีก สามสี่ นาทีเหลือเนี่ยเรามาพูดเรื่อยเปื่อยแล้วกันประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะไม่อยากให้มันยืดยาวนะเดี๋ยวเผื่อคนเขาเอ่อจะเอาแค่เนื้อหาแล้วก็จัดให้เอาเฉพาะเนื้อหาก่อนแล้วก็ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยมาทยอยทำตอนนี้โคกะก็คืออ่ะไหนๆก็พูดแล้วขออีกนิดนึงแล้วกันตอนนี้โคกะเราพลัง สองหมื่นเจ็ดพัน ละก็เอ่อทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แล้ว หกดาวเหลือโซ อันนี้เหลือเหลืออ่าเหลือปลดช่องนี้กับโซแล้วก็อันนี้ให้เป็นดาวแดงก็นั่นแหละเดี๋ยวจะพยายามทำแล้วกันเอาจริงไอ้เนี่ย ดาวแดงเนี่ยอาจจะยังอาจจะทำไม่ทันเดี๋ยวเราปลดช่องที่สามก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำโซแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวเลยแล้วกันอุปกรณ์ก็ยังไม่ต้องแดงหรอกมันเนื่องจากไม่ได้เติมแล้วมันหาค่อนข้างยากนะโอเคก็คลิปวันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม